ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสร้างปุ่มในโปรแกรม Adobe Animate กันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราไปที่คำว่าไฟล์นะครับ เสร็จแล้วไปที่คำว่า New นะครับผม จากนั้นนะครับ แล้วก็นี่ครับ ตรงนี้ครับ Standard แล้วก็กด Create เลยครับ มาแล้วนะครับ อันนี้น่าจะตรงนี้จะเป็นหน้า stage เรานะครับ ครับผม ต่อไปเราก็จะ Export รูปเข้ามานะครับ โดยไปที่คำว่าไฟล์ ก็ Import นะครับ แล้วก็ Import to Library จากนั้นให้เราเลือกรูปที่เราหามาไว้นะครับ พอ Import เข้ามาก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราครับลากเข้ามาไว้หน้า stage นะครับผม จากนั้นเราก็มาปรับขนาดกันนะครับ ให้มันเท่าหน้า stage เรา ครับปรับดูครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็ต่อไปครับเราก็จะมาสร้างปุ่มกันนะครับผม ให้ไปที่คำว่า insert แล้วก็ new symbol นะครับ จากนั้นนะครับ ตรงนี้ให้ใส่เราจะทำปุ่มตาก่อนนะครับ แล้วก็พิมพ์ไปครับปุ่มตาครับผม ตรงนี้นะครับมันจะมี movie clip กราฟิกแล้วก็ button นะครับ ให้เราเลือก button นะครับ แล้วกดโอเคนะครับผม แล้วผมจากนั้นก็เห็นตรงนี้จะเป็นจุด center นะครับ ให้เราสร้างรูปสี่เหลี่ยมนะครับ โดยใช้เครื่องมือนี้นะครับผม ก็ลากมาเลยครับนี่ครับก็ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วให้เรามาดูตรงไทม์ไลน์นะครับไทม์ไลน์จะมี up over down hit นะครับ ให้เราคลิกขวานะครับ แล้วก็ insert keyframe ทั้งหมดเลยนะครับ insert keyframe นี่ครับผม จากนั้นนะครับให้เราไปที่ตรงคำว่า up นะครับ เราจะลบ delete ออกครับ delete ออกโดยปุ่ม delete บนแป้นพิมพ์นะครับ ให้เรากดครับ over เหมือนกันครับผม แล้วก็ down ครับเหลือ hit ไว้นะครับ ที่จะเป็นลักษณะปุ่มครับ แล้วก็ตรง over นะครับ เราจะให้เวลาเมาส์เลื่อนผ่านนะครับ ก็จะมีตัวอักษรขึ้นนะครับ แล้วก็สร้างเทคขึ้นมาครับ เราพิมพ์ครับ B Y E S B Y E S แล้วก็ ตานะครับ แล้วผมก็ ต่อไปนะครับคำว่าดาวนะครับ เราจะใส่เป็นเสียงเพลงนะครับ ก็คือกดลงไปแล้วก็จะมีเสียงเด้งขึ้นนะครับ เราไปที่ว่า เราต้องไป export เสียงเข้ามาก่อนนะครับ import to library เสร็จแล้วไปที่คำว่าตานะครับ open ครับนะครับ เสียงก็จะมาแล้วนะครับ แล้วก็ ลากมาใส่เลยครับ นี่ครับ จากนั้นเรากดปุ่มกลับไปนะครับ เสร็จแล้วตรงนี้นะครับ ตรง property ครับ มันจะมีคำว่าปุ่มตาที่เราสร้างขึ้นนะครับ ให้เราลากเข้ามาใส่ในหน้า stage ครับ นี่ครับผม เสร็จแล้วเราก็มาปรับขนาดกันนะครับ โดยที่คำว่า Free Transform เครื่องมือนี้นะครับ แล้วเราก็ย่อลงไปครับ ครับผม เสร็จแล้วเราก็หมุนดูครับ ให้ได้ขนาด แล้วก็ย่อครับ ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็มาลองเล่นดูนะครับ โดย Ctrl Enter หรือไม่ก็กดเล่นตรงนี้นะครับ เอาเมาส์ชี้ขึ้น E Y E I ตาเราคลิกเข้าไป
S แปลว่า ตา
นี่ครับ ก็จะมีเสียงครับ พอเรากด
S แปลว่า ตา
ครับ พอเราเมาส์เลื่อนผ่านนะครับ ก็จะขึ้น E Y E ตานะครับ เราก็จะทำไปอย่างนี้นะครับ จนกว่าจะเสร็จนะครับ ทั้งหมด 10 อย่างนะครับ ก็จะมีตา จมูก ฟัน มือ เท้า ขา แขน ปาก หู แล้วก็หัวนะครับ เราก็จะทำแบบนี้ไปจนกว่าจะเสร็จนะครับ ครับ ไปทำกันเลยครับผม ครับผมพอเราทำเสร็จแล้วนะครับให้เราคลิกเข้าไปดูนะครับ ตรงตัวอักษรนะครับ ให้ดับเบิลคลิกแล้วก็เอาเมาส์ไปชี้คำว่า over นะครับ ครับเราก็ลองลากตัวอักษรดูครับว่าจะให้มันขึ้นตำแหน่งไหนครับผม นี่ครับเสร็จแล้วกดกลับครับ ครับเหมือนกันหมดเลยนะครับ คำว่า over หูมันทับกันอยู่แล้วก็ลากมาอย่างนี้ครับ ทำไปเรื่อยๆครับ ครับผมพอเราทำเสร็จแล้วนะครับเราก็มาเล่นดูนะครับ ครับแล้วก็มา
S แปลว่า ตา Nose แปลว่า จมูก ที่แปลว่า ฟัน Hand แปลว่า มือ Foot แปลว่า เท้า Leg แปลว่า ขา Mouth แปลว่า ปาก Ear แปลว่า หู Head แปลว่า หัว
ครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ก็สำหรับการสร้างปุ่มโดยคลิกเข้าไปมีเสียงแล้วก็เอาเมาส์มาลากจี้ไว้ก็จะมีข้อความขึ้นครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณ